ก็หั่นเป็นแบบนี้นะคะ โอเค จากนั้นแล้วเราก็ เอาต่อไปก็คือมาเทใส่หม้อนะคะ เอาข้าวโพดที่หั่น จากนั้น เราก็ผสมเครื่องนะคะ ด้วย แป้งนะคะมาถ่ายตรงนี้ มาถ่ายตรงนี้เลยแป้ง ข้าวแป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดนี้ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ สามช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง สาม สามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ แป้ง สาลีนะคะประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่ง สองนะคะ สามช้อนโต๊ะ หนึ่งนะคะ สอง สามช้อนโต๊ะนะคะ นี้มะพร้าวประมาณหนึ่งลูกนะคะหนึ่งลูกนะคะให้ขูดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เอามาผสมกับ ข้าวโพดนะที่เราจะเอาไปนึ่งนะ นี่ก็เป็นการทำแบบอย่างทางเหนือนะคะแล้วก็คุณก็คนนะคะ คนให้อุปกรณ์มันนะคะคนให้มันเข้ากันนะคะ สัดส่วนนะคะคนให้มันเข้ากันนะ สักช้อนหรือสองช้อนแล้วแต่ชอบนะคะถ้าคุณไม่ชอบหวานคุณก็ ใส่แค่สามช้อนพอจะพอดีไม่หวานเกินไปนะคะ ก็มะพร้าวเราก็เข้ากับเนื้อนิ่มแล้วค่ะมะพร้าวใบตองค่ะ ใบตองแล้วไม้จิ้มฟันนะคะไม้จิ้มฟันเอาไว้กลับนะคะแล้วก็ใบตองนะคะที่เราก็ตัดให้เรียบร้อยนะคะใบตองก็ซ้อนกันอย่างนี้นะคะสองชั้นเช็ดให้สะอาดนะคะแล้วก็เราก็ห่อ ห่อนะคะ ห่อข้าวโพดนะคะ ห่อข้าวโพดนะคะอย่างนี้นะคะ ประมาณแค่นี้นะคะแล้วก็ อย่างนี้นะคะ แล้วก็กัดด้วยใบตองนะคะ กัดอย่างนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปนึ่งให้กัดด้วย อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ห่อไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะเพราะเราจะนึ่งประมาณสามก็เปิดแก๊สนะคะ ประมาณสามสิบนาทีนั่นเองนะคะห่อแบบง่ายๆแล้วก็จะเอาไปนึ่งต่อนะคะ ใส่ในที่นี้นะคะใส่ให้เรียบร้อยหมดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราจะไปนึ่ง จะไปนึ่งนะคะประมาณแล้วปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ นึ่งประมาณสักครบสามสิบนาทีแล้วก็ปิดแก๊สมาแล้วก็จับมาแล้วดูข้างในกันนะคะ โอเคนะคะ มาดูกันข้างในนะคะ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ สุกแล้วนะคะอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ